สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับลุงน้อยวันนี้อยู่ที่เขาคิชฌกูฏนะครับ วัดพลวงนะครับ ผมเดี๋ยวจะมาซื้อตั๋ว เนี่ยครับเดี๋ยววันนี้เลยนะ หกโมงเนี่ยครับรถจะออกแล้วนะครับ ผมวันที่ยี่สิบแปดนะ สองร้อยไปกลับนะครับ ผมมีขึ้นรถแล้วนะ เนี่ยเพิ่งจะเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ ผม รถออกประมาณหกโมงนะครับ ผม เดี๋ยวลุงน้อยซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไปรอบแรกเลยนะ เท่าไหร่พี่สองร้อย ไปกลับ คนเดียว นี่นะครับสองร้อย
พระไม่ต้องใช่ไหม
นี่จ้ะ เบอร์สี่นะอยู่ที่สี่นะครับผม
พระไม่ต้องใช่ไหม สองคน
โอ้พระฟรี <laughs> ไป ไปแล้วครับเริ่มแล้วนะครับผมวันนี้เลยนะวันที่ยี่สิบแปด มกราคมสองห้าหก
แบงค์ร้อย
หกแปดนะครับผม เนี่ยออกหกโมงเย็นนี้นะครับผม คนละสองร้อยนะครับไปกลับนะแล้วก็ ค่าเข้าอุทยานคนละ สี่สิบบาทนะครับสำหรับคนโตนะผู้ใหญ่นะ เด็กก็
มอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นเข้าเจ็บเยี้ยวแล้วเร็ว ตื่นเต้นนะการไหลไหลยาก เสี่ยวเสี่ยวผมไม่ได้มาตื่นเต้น
อ่ามีใบเดียว
เจ็บเยี้ยว
อย่างนี้เหรอ แค่นี้เนาะ
ครับ
อ๋อแค่นี้นะครับผม แล้วก็
ใบเดียวทั้งไปทั้งกลับ
ไปกลับนะเนี่ย <laughs> ไปกลับเลยครับผม เริ่มแล้วนะครับวันนี้เลยนะ จริงๆวันที่ยี่สิบเก้าเลย
ใช่
ฮะ
แต่ในวันนี้เขาเปิดไว้
มาเปิดก่อนเลยครับ
คนไม่เยอะ
คนไม่เยอะนะ
คนยังไม่
จริงๆกำหนดวันที่ยี่สิบเก้านะครับลุงน้อยเกือบไม่ทันนะ อันนี้คือ เปิดรอบพิเศษนะครับผม รอบพิเศษนะ
ขาขึ้นไม่ต้องใช่ไหม
อ๋อแต่ขาลงใช่ไหม นี่จ้ะระดับโฟวินเลยนะครับผม ลาเต็มออกเลยนะ นี่ครับผมเดี๋ยวไปกับลุงน้อยด้วยครับติดตามเลยนะ ระยะทางจากวัดพวงเนี่ยขึ้นไป อ่าลอย ที่
ไปหลังหน้า
พระศิวลีนะครับประมาณเจ็ดกิโลนะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะ ประมาณยี่สิบนาทีครับผม